بسم الله الرحمن الرحيم.
อัลฮัมดุลิลลาห์ขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ประทาน ปัจจัยยังชีพให้กับ พวงเบาผู้ศรัทธาทุกคน พี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ท่านนบีคือเป็นแบบฉบับแบบอย่าง ที่ดีที่สุด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่งตั้งให้ท่านนบีนั้น มาในยุคของประชาชาติยุคสุดท้าย และท่านนบี ก็ยังเป็นคนแรกที่จะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมา และท่านนบีก็เป็นคนแรกที่จะได้เข้าสวนสวรรค์ และท่านนบีก็เป็นคนเดียวที่จะได้รับสิทธิ์ในการขอความช่วยเหลือ จากอัลลอฮ์ที่มีต่อประชาชาติของท่านในวันกิยามะห์พี่น้องครับ ลักษณะต่างๆมากมาย ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เป็นแบบอย่างที่จะให้เรานั้นได้ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องการใช้ชีวิตของท่าน และในวันนี้นะครับอยากจะหยิบยก หนึ่งในคุณลักษณะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งจะทำให้เรานั้นได้เพิ่มพูนอีมาน และก็ได้ทำให้เรานั้นได้รักท่านนบีมากยิ่งขึ้น และก็ได้ตระหนักถึงสิ่งที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอินนะกะละอะลาคุลุกิลอาซีม และมุฮัมมัดเจ้านั้นอยู่บนคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ นะครับคุณธรรมที่สูงส่งที่ยิ่งใหญ่ ในเรื่องของจรรยามารยาท อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกให้ท่านนบีนั้น เป็นนบีแห่งมนุษยชาติ และเป็นกุดวะห์ นะครับเป็นแบบอย่างแบบฉบับให้กับมนุษย์ทั้งหลาย และอัลลอฮ์บอกว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีน และเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเว้นแต่จะเป็นความเมตตาแห่งมนุษยชาติทั้งหลาย พี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้น อัลลอฮ์บอกว่าวะละกอดจาอะกุมมินอันฟุซิกุมและแน่นอนนะครับได้มีรอซูลท่านหนึ่ง อาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตตุมนะครับจะนบีคนนี้ที่มาจากพวกท่านนั้นจะเป็นคนที่มีความกังวล นะครับ ฮาริซุนอะลัยกุม นะครับจะมีความกังวลต่อความเดือดร้อนของบรรดาผู้ศรัทธาและท่านก็จะมีความห่วงใย และความเมตตาและความสงสารต่อบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่คือคุณลักษณะของท่านนบีของเรา ท่านนั้นได้ห่วงใยต่อประชาชาติของท่าน และการที่ท่านนบีได้ถูกส่งออกมานั้นเป็นหนึ่งในความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับบรรดาประชาชาติทั้งหลายพี่น้องครับหนึ่งในคุณลักษณะของท่านนบีนั้น นบีมักจะมีความห่วงใยต่อประชาชาติของท่าน บ่อยครั้งที่เราเห็นท่านนบีนั้นหลั่งน้ำตาออกมา อันเนื่องมาจากความกลัว ของวันอาคิเราะห์ความกลัวที่จะเกิดขึ้นที่บ่าวคนหนึ่งนั้นจะถูกสอบสวน ที่บ่าวคนหนึ่งนั้นจะถูกลงโทษ พี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ไปยืนที่กุโบร์ และท่านนบีก็ร้องไห้ ท่านนบีได้ขอดุอา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะให้อัลลอฮฺนั้นได้เมตตาต่อประชาชาติของท่าน ท่านก็ร้องไห้พี่น้องครับ ท่านอิหม่ามอิบนุกัยยิมบอกว่าอะไรครับการร้องไห้ของมนุษย์นั้น ย่อมมาจากหลายสาเหตุด้วยกันการร้องไห้ที่มาจากการสงสารผู้อื่น การร้องไห้มาจากความกลัว ความร้องไห้มาจากการเสียใจ และการร้องไห้ที่เกิดจากความรักและความห่วงใยพี่น้องครับ ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอันนะฮูฮุวะอัฎฮะกะวะอับกา แท้จริงอัลลอฮ์นั้น ได้ทำให้หัวเราะและได้ทำให้ร้องไห้ ในความหมายตรงนี้พี่น้องครับ บรรดาผู้ศรัทธานั้น เขาจะร้องไห้ในโลกนี้แต่ในวันโลกหน้าเขาจะหัวเราะอันเนื่องมาจากความสุขที่เขาได้รับ แต่ร้องไห้อันเนื่องมาจากการใช้ชีวิตการขออภัยโทษและการรำลึกถึงอัลลอฮ์ นะครับทำให้เขาต้องร้องไห้ แต่ในวันโลกหน้าสำหรับบรรดาผู้ศรัทธานั้นพวกเขาก็จะมีแต่ความสุขและความหัวเราะ วะอับกาพี่น้องครับ แต่บรรดาผู้ที่ ปฏิเสธ บรรดาผู้ที่ไม่อีหม่านเขาจะหัวเราะในโลกนี้เขาจะมีความสุขความเพลิดเพลินในโลกนี้แต่ในวันโลกหน้าเขาจะเป็นผู้ที่จะร้องไห้อันเนื่องมาจาก เขานั้นได้หลงผิดและก็ได้กระทำในสิ่งที่ไม่เป็นความดี เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นได้มีความสุขในวันโลกหน้าพี่น้องครับฉะนั้น ในวันนี้นะครับ หนึ่งในลักษณะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เราสังเกตได้ว่าในชีวิตของท่านรอซูลุลลอฮ์นั้น ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นศาสนทูต ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นรอซูลุลลอฮ์ เป็นคนที่อัลลอฮ์แต่งตั้งให้ท่านนั้นได้มาเป็นนบี ของประชาชาตินี้ แต่ความสมถะความสันโดษความหิว ก็ยังประสบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือแบบอย่างที่มีเกียรติพี่น้องครับ ความกังวล ของท่านนบีที่มีต่อบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพี่น้องครับ ท่านนบีนั้นเป็นผู้ที่มีความหิวเหมือนมนุษย์ทั่วไป ความหิวบ่อยครั้งที่ได้ประสบกับท่าน นี่คือท่านศาสดามุฮัมมัดของเราท่านนบีมุฮัมมัดของเรา ที่นะครับแต่เราดูในชีวิตของเราประจำวันนะครับมีใครไหมที่ว่า เขาหิว3วันติดโดยที่ไม่มีอาหารที่ตกลงถึงท้องของเขาเลยก็ นะครับในปัจจุบันแทบจะไม่มีนะครับพี่น้องครับผมอยากจะหยิบยกเรื่องประวัติศาสตร์หะดีษบทนี้ให้พี่น้องได้รับทราบถึง แล้วเราก็จะได้ทบทวนตัวเองว่าเรานั้น ขอบคุณอัลลอฮ์มากน้อยแค่ไหนพี่น้องครับ หะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์ ในวันหนึ่งเนี่ยนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ออกมานะครับในสำนวนของหะดีษบอกว่าซาตะเยามหรือเอาไลละนะครับออกมาในยามค่ำคืนหรือในวันหนึ่งน่ะ ในช่วงของเวลาหนึ่งของกลางวันหรือกลางคืนเนี่ย เป็นช่วงที่ คนเขาไม่ออกกันมานะครับ แล้วปรากฏว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้พบท่านอบูบักรและท่านอุมัร และท่านนบีก็ถามว่ามาอัครจะกุมามินบุยูติกุมาฮาซิฮิสซาอะห์นบีก็ถามว่ามันมีสิ่งใดหรือที่ทำให้พวกเจ้าทั้งสองเนี่ย ท่านอบูบักรกับท่านอุมัรเนี่ยออกมาจากบ้าน ในยามนี้ในเวลานี้ซึ่งเป็นเวลาเขาไม่ออกกันนะครับกอละอัครจนานะครับ เขาทั้งสองก็บอกว่าเราเนี่ยออกมาอันเนื่องมาจากเรามีความหิว นะครับเรามีความหิวมากคือมันหิวไม่มีอาหารที่จะรับประทานพี่น้องครับอัลลอฮฺอักบัร และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะอะนะวัลลซีนัฟซีบิยะดิ ละอัครจนิลลซีอัครจะกุมากูมูนะครับนบีบอกว่าฉันก็เหมือนกับพวกท่านนะครับขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าที่ฉันออกมาเนี่ยก็เพราะว่า ฉันก็มีสภาพไม่ต่างอะไรกับท่านทั้งสองคือนบีเขามีความหิวพี่น้องครับ นะครับในทุกวันนี้นะครับพี่น้อง เราไม่ต้องรอให้เวลาเราหิวเราก็สามารถที่จะกินอาหารที่อยู่ในตู้ในบ้านของเราอย่าง เรียกว่าเป็นอาหารที่แบบเราสามารถที่จะเลือกกินได้เลยพี่น้องครับแต่ดูพี่น้องดูชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ออกมาเพราะความหิวพี่น้องครับ และปรากฏว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ชวนท่านอบูบักรและท่านอุมัรนั้นไปยัง บ้านของท่านอบูไฮซัม นะครับซึ่งเป็นชาวอันซอร ในท่านนั้นก็มีสวนอินทผลัมมีสวนอินทผลัม มีแกะนะครับซึ่งปรากฏว่าเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปบ้านของท่านแล้วเนี่ยครับได้เห็นภรรยาของท่านอบูไฮซัม ภรรยาของอบูไฮซัมก็บอกว่ามัรฮะบันวะอะฮลัน นะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ ให้กับนบีและก็บรรดาสหาย แล้วก็ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามกับนางว่า ไอ้นะฟูลานหมายถึงสามีของนางไอ้นะฟูลาน นางก็บอกว่าสามีของฉันเนี่ยนะครับไปเอาน้ำ นะครับไปเอาน้ำมา และปรากฏว่าเมื่อสามีของนางกลับมาเนี่ยฟานอซรออิลารอซูลิลลาห์วะซอฮิบัยฮิฟะกาละอัลฮัมดุลิลลาห์มาอะฮัดุนโยมอักรัมอัฎยาฟามินนีนะครับเมื่ออบูไฮซัมกลับมาแล้วก็เห็นท่านรอซูลุลลอฮ์อยู่ที่บ้านกับสหายของท่านทั้งสอง ท่านอบูไฮซัมก็กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ในวันนี้ไม่มีใครที่จะเป็นแขกที่ดีที่สุดสำหรับฉันแล้วก็คือนบีเป็นแขกของเขาและสหายของท่านนะครับเป็นชาวสวรรค์เนี่ยได้มาเป็นแขกของท่านอบูไฮซัมพี่น้องครับอบูไฮซัมกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับขอบคุณต่ออัลลอฮ์มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้มีโอกาสต้อนรับแขกที่ดีที่สุดพี่น้องครับหลังจากนั้นต่อมาครับท่านอบูไฮซัมก็เลยไปเอา เข้าไปในสวนอินทผลัมนะครับไปตัดอินทผลัม ซึ่งปรากฏว่าในอินทผลัมเนี่ยก็จะ มีทั้งสุกหำหามมีทั้งสุกแบบระยะสุดท้ายสุกแบบ สุกดิบนะครับสุกครึ่งนะครับครึ่งดิบครึ่งสุกนะครับก็มีหลายๆรสชาตินะครับแล้วก็เอามาให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับประทาน และปรากฏว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ก็รับประทานอาหารเสร็จรับประทานอินทผลัมแล้วเนี่ยอบูไฮซัมก็ต้องการที่จะ เชือดแกะตัวหนึ่งให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ และก็ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็บอกว่าอียากะวัลฮะลูบ นะครับคือนบีบอกว่าคือเมื่อไอซัมเนี่ยเมื่ออบูไฮซัมจะไปเชือดแกะเนี่ยก็นบีก็บอกเตือนว่าอย่าไปเชือดแกะที่มันมีน้ำนมนะครับให้เชือดตัวอื่นนะครับตัวที่มันเป็นวัยรุ่นนะครับหนุ่มสาวเพราะว่าบางทีแกะที่มันมีน้ำนมเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์ในเรื่องอย่างอื่นหรือแกะที่มันกำลังท้องอยู่นะครับอบูไฮซัมก็เลย ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับในช่วงท้ายเมื่อ ท่านนบีและบรรดาสหายของท่านทั้งสองคืออบูบักรและอุมัรนั้น ได้รับประทานอาหารจนอิ่มฟะกอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิอบีบักรวะอุมัร ท่านนบีก็พูดกับท่านอบูบักรและท่านอุมัรบอกว่าวัลลซีนัฟซีบิยะดิ ละตุสอะลุนนะอันฮาซันนะอีมยอมัลกิยามะห์นบีบอกว่าฉันขอสาบาน นะครับด้วยกับชีวิตของฉัน นะครับ ว่าละตุสอะลุนนะนะครับแน่นอนว่าพวกเจ้านั้นจะถูกถาม อันฮาซันนะอีมนะครับความสุขความโปรดปรานที่พวกเจ้าได้รับยอมัลกิยามะห์ในวันกิยามะห์ นะครับในเมื่อพวกเจ้าออกมาจากบ้านของพวกเจ้าเนี่ยในสภาพที่หิว และไม่ได้กลับไปเว้นแต่ว่าพวกเจ้านั้นจะได้รับเนี่ยมาความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ ในหะดีษบทนี้เนี่ย เป็นหะดีษที่พูดถึงความสมถะพูดถึงชีวิตของรอซูลุลลอฮ์ที่ว่าในแต่ละวันนั้นแทบจะไม่มีอาหารจะกินไม่มีอาหารที่ตกถึงท้อง ของท่านนบีของเราเลยนะครับและท่านนบีก็มีความอดทนต่อความยากลำบากที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องครับ เราจะเทียบกับชีวิตของท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยแน่นอนเราเทียบไม่ได้ นะครับในทุกวันนี้อะไรครับอาหารที่เรากินหนึ่งวันเนี่ยบางทีถ้าเราไปเทียบกับอาหารที่ท่านรอซูลมีเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นอาหารหนึ่งปีให้กับท่านนบีให้กับบรรดาซอฮาบะห์ ของท่านนบีเขาได้นะครับซึ่งมันอาจจะไม่เท่าสำหรับของบางคนในครัวเรือนพี่น้องครับ ในทุกวันนี้เนี่ยเราอยากจะนึกกินอะไรมันเหมือนสวรรค์พี่น้องครับเราก็ขับรถออกไปซื้อเราก็เลือกตามที่เราต้องการอยากจะกินอะไรอยากปรารถนาในสิ่งใดในตู้เย็นบางทีเรากินแล้วทิ้งทิ้งขว้างๆซื้อมาเยอะแยะมากมายพี่น้องครับแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อได้รับประทานอาหารท่านก็กลับกังวลว่าสิ่งที่เราได้รับนั้น นะครับอาหารที่เรากินไปนั้นแน่นอนมันจะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์นี่ท่านนบีพี่น้องครับแต่ในทุกวันนี้ชีวิตของเราครับซื้อกินนะครับกินไม่หมดเราไม่ชอบเราก็ทิ้งนะครับบางทีเป็นการฟุ่มเฟือยในเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรต่างๆมากมายจีปาถะพี่น้องครับ ให้เราระมัดระวังในการใช้ชีวิตและเรานำแบบอย่างของรอซูลุลลอฮ์มาเป็นแบบอย่างให้กับเราในการใช้ชีวิตเพราะสิ่งเหล่านี้เราจะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์พี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความกังวลมากฉะนั้นพี่น้องครับ ท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าอะไรครับ กานะยะบุรุบิอาลีรอซูลิลลาฮิลาลุนซุมมันฮิลาน นะครับคือเดือนแล้วเดือนอีกนะครับเห็นจันเสี้ยวตอนเข้าเดือนนะครับพอออกจากเดือนก็เห็นจันเสี้ยวเพื่อที่จะเข้าเดือนใหม่ปรากฏว่าลาตูกอดูฟีบุยูติฮิมชัยอุนมินันนาร คือไม่ปรากฏว่าในบ้านของท่านนบีนั้นมีการจุดไฟเพื่อที่จะปรุงอาหารหรือทำขนมปังพี่น้องครับ ก็ลูบิไอชัยอินกานูยาอิชูนยาอบาฮุไรเราะห์แล้วก็มีคนถามแล้วก็นบีก็อยู่ยังไงล่ะในเมื่อว่าเดือนนึงเนี่ยนะครับเดือนชนเดือนเนี่ยเดือนใหม่เข้ามาเดือนหน้าอาหารก็ไม่มีกินไม่เคยจุดไฟเนี่ย ท่านอบูฮุไรเราะห์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าอะไรครับ อัสวดาน อาหารชนิดที่เป็นสีดำสองอย่างก็คืออัตตัมรวนมา อยู่กับอินทผลัมกับน้ำพี่น้องครับอัลลอฮฺอักบัร ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือชีวิตศาสนทูตของเราพี่น้องครับ แบบฉบับที่ดีเลิศ มีแค่เพียงอินทผลัมกับน้ำ พี่น้องครับบางครั้งก็มีเพื่อนบ้านนำน้ำนมนำอาหารบางอย่างมาให้นะครับพี่น้องครับนี่คือชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาชีวิตของผู้ที่เขานั้นไม่ได้กังวลถึงการใช้ชีวิต ในการที่เขาจะมีความสุขสบายในโลกนี้พี่น้องครับเพราะอะไรครับชีวิตในโลกหน้ามันจีรังยั่งยืนชีวิตในโลกหน้าที่มันสุขสบายมากกว่า เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยพี่น้องครับแต่ในทุกวันนี้ชีวิตของเรานะครับชีวิตของเราการกินการอยู่นั้นเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าอะไรอื่นใดพี่น้องครับฉะนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าอะไรครับ ให้เรานั้นระมัดระวังว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราจะถูกสอบสวนในวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์บอกว่าวะกุลูวัชรบูวะลาตุสริฟู อินนะฮูลายุฮิบบุลมุสริฟีนจงกินจงดื่มแต่อย่าได้สุรุ่ยสุร่ายอย่าได้ฟุ่มเฟือยนะครับฉะนั้นเรามีกินนะครับเราก็กินเฉพาะเราที่มีความปรารถนาไม่ใช่เห็นอะไรแล้วก็เก็บซื้อมาเก็บเอาไว้นะครับและสุดท้ายเราก็ไม่ได้กินเสียไปก็ทิ้งไปนะครับฉะนั้น ให้เราระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับเครื่องใช้ส่วนตัวพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้บางครั้งเราใช้จนกระทั่งว่าเราลืม นะครับใช้จนกระทั่งว่าเราลืมว่า สิ่งเหล่านี้เล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามเนี่ย มันอาจจะเป็นโทษสำหรับเรานะครับบางครั้งสิ่งที่มันไม่มีค่าสำหรับเรามันอาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับคนที่เขาไม่มีฉะนั้นพี่น้องครับให้เราระมัดระวังในการใช้ชีวิตในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องอาหารการกินเรื่องการแต่งตัวนะครับเพราะอัลลอฮ์บอกอะไรจงกินจงดื่มแต่อย่าได้เป็นคนสุรุ่ยสุร่ายเพราะอะไรครับวะมาบิกุมมินเนียมะตินฟะมินัลลอฮ์เพราะเนียมัตต่างๆความโปรดปรานที่ได้มานั้นมันมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นขอให้เราเป็นบุคคลหนึ่งที่รู้จักขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความโปรดปรานต่างๆมากมายที่อัลลอฮ์ให้กับเรานะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นั้นแน่นอนนะครับถ้าเรายิ่งใช้มากนะครับมันก็ยิ่งทำให้เรานั้นรู้สึกที่จะไม่รู้คุณค่าของความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ประทาน นะครับอัลลอฮ์ประทานให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าซุมมะละตุสอะลุนนะเยามะอิซินอานินนะอีม ในซูเราะห์อัตตะกาซุรอัลลอฮ์บอกว่าและแน่นอนสู่เจ้านั้นจะถูกถาม อะไรครับ เยามาอิซินในวันกิยามะฮ์นั้นอานินนะอีมจากความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราทำอิบาดะห์ไหมเรามีอาหารการกินแล้วเราเคยขอบคุณต่ออัลลอฮ์ไหม นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความโปรดปรานเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสุขภาพของเราที่อัลลอฮ์ให้เรามาแล้วนะครับแล้วเรากลับไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์หรือสิ่งต่างๆมากมายที่เราได้รับเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนนะครับมันก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้น ลืมเนี่ยมะลืมความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานให้กับเรา ฉะนั้นพี่น้องครับก็เป็นเรื่องเล่า จากหะดีษบทหนึ่งถึงความหิวนะครับความสมถะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้กับพี่น้องเพื่อที่จะนำไปเป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้กับเราทั้งหลาย